สวัสดีค่ะ วันนี้จินตคณิตเล่ม 403 การคูณนะคะ การคูณอยู่ในหน้า 45 นะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้า 45 นะคะ แล้วเลื่อนลงมานะทำไปพร้อมๆกับคุณครู 10 ข้อเหมือนเดิมนะคะ ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วก็ฝึกพูดนะคะ ข้อที่ 1 290 คูณ 3 มีตัวเลขทั้งหมด 4 ตัวนับ 1 2 3 4 นะคะ 3 2 6 อ่านว่า 0 6 นะคะ 3 9 27 อ่านว่า 2 7 3 0 0 อ่านว่า 0 0 ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ 870 นะ 870 นะคะ ต่อไป 172 คูณ 2 นับ 1 2 3 4 2 1 2 อ่านว่า 0 2 นะคะ 0 ไม่ได้ดีดนะ 2 7 14 อ่านว่า 1 4 2 2 4 อ่านว่า 0 4 นะคะ ได้คำตอบ 344 นะ 344 นะคะ ต่อไป 475 คูณ 8 นับ 1 2 3 4 8 4 32 อ่านว่า 32 นะคะ 8 7 56 อ่านว่า 56 นะคะ 8 5 40 อ่านว่า 4 0 4 ไม่ได้ลบ 6 เพิ่ม 10 0 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 3800 นะ ข้อ 4 ค่ะ 370 คูณ 8 นับ 1 2 3 4 8 3 24 อ่านว่า 2 4 8 7 56 อ่านว่า 5 6 8 0 0 อ่านว่า 0 0 หมดนะคะ ได้คำตอบ 2960 2960 คอมมา เคลียร์นะคะ ต่อไปข้อ 5 นะคะ 913 คูณ 4 นับ 1 2 3 4 4 9 36 อ่านว่า 3 6 4 1 4 อ่านว่า 0 4 4 3 12 อ่านว่า 1 2 1 ไม่ได้บวก 5 ลบ 4 2 ปัดขึ้น 2 เม็ดนะคะ ได้คำตอบ 3 6 5 2 3 6 5 2 นะคะ ต่อไปข้อ 6 876 คูณ 6 นับ 1 2 3 4 6 8 48 อ่านว่า 48 6 7 42 อ่านว่า 4 2 4 ตรงนี้ 4 ไม่ได้ลบ 6 เพิ่ม 10 ไม่ได้บวก 5 ลบ 4 นะคะ และอย่าลืมขยับมาดีด 2 ในหลักถัดมา 6 6 36 อ่านว่า 3 6 3 ไม่ได้บวก 5 ลบ 2 6 มี 5 กับ 1 รวบ ข้อนี้ได้คำตอบอ่านดีๆนะคะ 5 2 5 6 5 2 5 6 คอมมานะคะ เคลียร์ ข้อ 7 ค่ะ 181 คูณ 9 นับ 1 2 3 4 9 1 9 อ่านว่า 0 9 0 ไม่ได้ดีดนะคะ 9 8 72 อ่านว่า 7 2 7 ไม่ได้ลบ 3 เพิ่ม 10 2 ปัดขึ้น 2 เมตร 9 1 9 อ่านว่า 0 9 ข้อนี้ได้คำตอบ 1629 1629 นะคะ ข้อ 8 183 คูณ 2 นับ 1 2 3 4 2 1 2 อ่านว่า 0 2 2 8 16 อ่านว่า 1 6 2 3 6 อ่านว่า 0 6 นะคะ ได้คำตอบ 366 366 ข้อ 9 359 คูณ 2 นับ 1 2 3 4 2 3 6 อ่านว่า 0 6 2 5 10 อ่านว่า 1 0 2 9 18 อ่านว่า 1 8 ข้อนี้ได้คำตอบ 718 718 นะคะ ต่อไปข้อ 10 ค่ะ 166 คูณ 9 นับ 1 2 3 4 9 1 9 อ่านว่า 0 9 9 6 54 อ่านว่า 5 4 5 ไม่ได้ลบ 5 เพิ่ม 10 4 ปัดขึ้น 4 เมตร 9 6 54 อ่านว่า 5 4 ข้อนี้ตอบ 1494 1494 นะคะ คอมมา เคลียร์นะ ที่เหลือนะคะ ตั้งแต่ข้อ 11 ให้นักเรียนลงมือทำเองเลยค่ะ แล้วก็ส่งคำตอบมาให้คุณครูตรวจเหมือนเดิม พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ